พูดให้ฟัง
วันนี้พาพ่อมาออกงาน
ใช่พาคุณพ่อมางานต้องเรียกว่าติดตามพ่อมาออกงานดีกว่า
อ่า
<laughs> เพราะว่าเป็นงานหลักของคุณพ่ออันนี้งานหลักคุณพ่อนะครับผม
งานหลักของพ่อแถมเรา
เป็นไงคะตุ่มคือได้มาเจอผู้คนมากมาย
ตื่นเต้นเพราะอยู่ในกุฏมานาน
อ่า
นานๆได้โผล่มาเห็นธรรมชาติที่แท้จริง
อ่า
ว่าคนในเมืองนี้เขาพลุกพล่านกันจริง
<laughs> นี่เข้าเมืองครั้งแรกในรอบหลายสิบปีนะ
หลายสิบปี
วันนี้พาเข้ามาในเมืองพ่อตกใจเลยครับดู
จริงเหรอ อาตุ่มแทบจะไม่ได้ออกมา
ไม่ได้มากรุงเทพเลยเหรอ
ไม่ได้มากรุงเทพ
ไม่ค่อยได้มาไม่ค่อยได้มาครับเดี๋ยวมักจะใช้ชีวิตอยู่ในสวนอยู่กับทะเลอยู่กับสวนแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรียกว่าออกอันนี้เรียกว่าออก
10 ปีถึงไหมคะ
ในรอบกี่ปี
อันนี้เรียกว่าออกงานในรอบกี่ปีคะ
อุ้ยนานฮะหลายปีหลายปี
หลายปีไม่ได้ออกงานแบบนี้
ไม่ต่ำกว่า 4 ปี
ไม่ต่ำกว่า4 ปีโอ้บรรยากาศเป็นไงบ้างคะเท่าที่แบบเห็นมันมีอะไรที่มันแบบเอ้ย
ตื่นตาตื่นใจ
โอ้ยนี่เหรอว่ากรุงเทพ
ตื่นตาตื่นใจไม่เคยเจอ
<laughs> ถามคำแรกกรุงเทพรถไม่ติดเหรอบอกวันนี้วันอาทิตย์
มีอะไรที่อยากไปแบบในกรุงเทพแบบ request ลูกไหมว่าจะไปที่ไหนอะไรเงี้ย
ไม่ไปเพราะแก่แล้วไม่อยากไปไหนอยากอยู่กับบ้านไม่อยากจ่ายเงิน
อ๋อ
ใช่ นี่จะชวนมากรุงเทพยังยากเลยเนี่ย
โอ้
ถ้าไม่ได้มาทำงานก็ไม่ยอมมา
เออ
ถ้าเกิดจะยอมมากรุงเทพสักครั้งหนึ่งต้องเป็นเรื่องของอะไรอะคะคุณอาถึงจะยอมแบบเอ้ยมา
ทำงานเท่านั้น
ทำไมแล้วนะ
<laughs> อย่างอื่นไม่มาเลยหรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องด่วนๆนะแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะบ้านเรา
แต่เดี๋ยวมักตอนนี้เรามาปีเดือนละ 2 หน
เดือนละ 2 ครั้ง มาถ่ายรายการกับพี่แนนกับผมอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองส่วนใหญ่
ทำรายการด้วยกัน
อ่ะอย่างวันนี้มาออกงานต้องบีบกันยังไงบ้าง
ก็จะมา
ไม่ได้บีบเลย
อาตุ่มคล่องแคล่วมากพูดตอบปกติเลย
เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะมันเคยไงมันเคย
เออ
ต้องต่อสู้ยิ่งเจอหนูยิ่งต้องต่อสู้ใหญ่เลย
แสดงว่างานก็ติดต่อค่ะมาตุ่มกับพี่น็อตก็คือ
ติดต่อถามผมว่าคุณพ่อว่างไหมวันนี้
อ่ะ
พี่น็อตช่วยพาคุณพ่อมาด้วยได้ไหม
อ่า
อย่างนี้มากกว่าอันนี้เป็นงานของคุณพ่อและเพื่อนๆคุณพ่อทั้งนั้นเลยถ้าดูแขกรับเชิญในงานเป็นเพื่อนพ่อหมดเลยนะ
ใหญ่อาตุ่มคิดถึงงานแสดงไหมคะ
คิดถึงมากครับแต่ก็มันก็หมดวัยแล้วเนาะตอนนี้มันก็ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
ค่ะ
นะนักแสดงก็อยู่ในกุฏกันไปยิ่งผู้รุ่นใหญ่ๆก็อยู่กับบ้านอยู่กับช่องดูแลร่างกายให้แข็งแรง
ค่ะ
รักษาตัวเองให้ดี
ค่ะ
ถ้ามีคนชวนหรือติดต่อให้มาเล่นอายังอยากเล่นอยู่ไหมคะ
รับเชิญรับเชิญ
ก็จริงๆแล้วก็ขี้เกียจแล้ว มันหมดวัย
รอ
แล้วเด็กคนรุ่นใหม่ก็มากันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ขอดูเขาดีกว่า มีความสุขกว่าละ
ค่ะ
ถ้าบทดีๆก็ไม่ใจอ่อนเลยใช่ไหมคะอา
อ่อนถ้าเงินดีก็อ่อน
อาตุ่มอารมณ์
ถ้าเงินถึงถ้าเงินถึงใช่ไหมคะ
เงินถึงเงินถึง
แต่อาตุ่มอารมณ์ดีเหมือนเดิมเลย
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ใช้คำว่าเกษียณได้ไหมครับผมหรือว่า
เกินเกษียณ
เกินสิ
อันนี้คือใช้บางนานอยู่เลย
นี่ก็ไม่ได้เล่นมาประมาณสัก3 ปี 4 ปี
ตั้งแต่โควิดนะตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้เลยนะ
ตั้งแต่โควิดเรื่องสุดท้ายก็เล่นกับน็อต
เรื่องอะไร
อะไร อะไร ลักย่าอะไร
จำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
<laughs> นานแล้ว
อ่า
จำไม่ได้
เออแล้วปกติถ้าอยู่ที่บ้านทำอะไรเป็นปกติแบบว่า
ที่สวนที่บ้านค่ะ
เออที่สวน
ที่สวนก็ดูต้นทุเรียน
อืม
ดู
ดูต้นทุเรียนต้องดูนะ
อ๋อ
ให้น้ำแล้วก็คุมเด็กดูคุมคนงาน
ค่ะ
จ่ายเงินก็คุมคนงานแล้วก็ซื้อปุ๋ยซื้อยาอะไรถึงเวลาที่เราต้องทำเราก็ทำตามเวลา เท่านั้นเอง
ทุเรียนดูแลทุกวันครับถึงไปไหนไม่ได้ไงถึงอยู่แต่ในสวนไงดูแลยิ่งกับลูกอีก
ค่ะ อืม
ค่ะเป็นห่วงอะไรพี่น็อตพี่แนนไหมคะหรือว่าชิลแล้ว
แต่
ปล่อยเขาชีวิตเขา
อืม
คือทุกคนก็คือเลี้ยงอย่างนี้มาแต่ต้นละ เราไม่เคยดูแลเขาก็ช่วยตัวเองดูแลตัวเอง
ค่ะ
หาเงินเองอะไรเอง เราก็ไม่ให้
ไม่ จริงเหรอ
ถ้าให้เดี๋ยวเคยตัว
ชัดเจนว่าไม่ให้ชัดเจนว่าไม่
เออ
ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง
ให้
เออ
อ๋อคุณอาสุขภาพ
ลูกโต ค่ะ
ตอนนี้สุขภาพคุณอาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นตามวัยความดันหัวใจ อันนี้ก็เป็นโรคปกติกินยาประจำทุกวันครับแล้วก็หาหมอเดือนละสองหน
ค่ะ
ตรวจเช็คร่างกายปกติ
ค่ะ
ตามวัยครับผมตอนนี้จะ80แล้วนะ
อืม
78แล้วเนาะ78จะ 80แล้ว
คุณ อาดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ เพื่อให้แบบว่าอ่ะแข็งแรง
ยังดูแบบสดใสยังดูแข็งแรง
หนึ่งจิตใจต้องดี
เออ
หนึ่งทำใจให้ดีกินให้อิ่มนอนให้หลับ นะแล้วก็ทุกอย่างจะไปเครียดกับมันแค่นั้นเองพอแล้ว
ถูกต้อง
อย่างอาตู่เป็นห่วงพี่น็อตก่อนหน้านี้ที่พี่น็อต
เจอดราม่าเยอะ
เจอดราม่าอะไรเงี้ยเราเป็นห่วงยังไงบ้างครับ
เฉยๆ
เออ
เพราะว่าเราก็เคยโดน
โอ้
ประสบการณ์
โดนคนละยุคคนละสมัย
ที่ให้ กำลังใจยังไงบ้างเวลาแบบว่า
ไม่ถามเพราะรู้ว่าเขาเอาตัวรอด
อ๋อไม่ถาม
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ได้เคสใหญ่
อ่า
มันไม่ได้เคสหนักหนาเป็นเคสที่ธรรมดา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็เข้าใจอ่ะมันมีทั้งชอบและไม่ชอบ
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมคนชอบก็ชอบไปคนไม่ชอบเขาก็
อืม
พูดกันไปว่างั้น
พูดไปตลอด
แสดงว่าเราจะไม่เอาเรื่องนี้มาคุยกันมาถามไถ่กันก็คือแบบ
จริง
ไม่ยุ่ง
ปล่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ๆแล้วน็อตพี่น็อตแบบโอเคไหมคุณพ่อแบบเงียบ
ปล่อยชิลเราอย่างเงี้ย
ปล่อยชิลหรือว่าเราต้องการกำลังใจไหมคะหรือยังไงสัก
จากพ่อ
ก็ไม่ต้องการอะไรนะเพราะว่า
นิดนึง ไม่ต้องการเลย
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องลำบากใจอะไรของเราอ่ะมันก็เรื่อง
เออ
อ่า
ปกติอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่พ่อบอกแหละทุกอย่างก็มีคนชอบคนไม่ชอบเรื่องปกติแหละครับธรรมดาทุกคนเป็นอย่างนี้แหละเนาะ
อ่าฮะ
เราไปเคยไปบ่นหรือว่าไประบายไปปรับทุกข์อะไรกับคุณพ่อบ้างไหมคะทำงาน
ไม่มีไม่เคยบ่นเลยไม่เคยบ่นกับใครเลย
อ๋อ
ไม่เคยบ่นกับใครเลยครับเพราะว่าเราทำอะไรเราก็ได้อย่างนั้นอ่ะเท่านั้นเองเราไม่ได้คิดอะไรเลย
แสดงว่าชินกับรถทัวร์จอดหน้าบ้านแล้วหน้าร้านแล้ว
มันไม่มีอะไรอ่ะเราเข้าใจมากกว่าอย่าเรียกว่าชินเราเข้าใจนะว่าทำอะไรไปมันจะได้รับอะไรกลับมาเลยแรงกระแทกมันมีอะไรบ้างเราเข้าใจอ่ะเราเข้าใจทุกๆคนเลย
แต่ที่ผ่านมาในมุมของพี่น็อตพอทัวร์ลงก็คือไปลงที่ร้านมาถึงคนก็มาเต็มร้านขาย
ลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะกว่าเดิม
ของดีรถติดทั้งซอย
แล้วลูกค้าเยอะกว่าเดิม
นั่นน่ะ
ทัวร์
ทัวร์อย่างนี้ก็ดีเนาะเราก็ชอบเนาะมากันเป็นรถทัวร์เลยเราชอบมากเลย
สรุปขายดีกว่าเดิมไหม
ขายดีกว่าเดิมเยอะเลยครับผมขายดีกว่าเดิมเยอะเลยตอนนี้มาได้แล้วนะตอนนี้เริ่มซาแล้ว มาได้เรื่อยๆนะ
ลดอีกสิ
พอแล้ว ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับ
ค่ะ